สวัสดีครับผม วันนี้เราจะมารีวิวชุด SOLAR CELL ชุดออฟกริด สิบสอง โวลต์นะครับ ชุดนี้เราจะใช้แบตเตอรี่ด้วยกัน สอง ลูกนะครับผม ต่อแบบขนานนะครับ ใช้สายไฟเข้าหางปลาเรียบร้อยนะครับ เป็นสายไฟเบอร์ สิบหก square mil นะครับ มาชมแบตเตอรี่ลูกข้างล่างกันนะครับผม ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ ขนาด แปดสิบ แอมป์ แบตเตอรี่มือหนึ่งนะครับผม ส่วนแบตเตอรี่ลูกข้างบนนี้นะครับ เป็นแบตเตอรี่มือสอง ขนาด หกสิบห้า แอมป์นะครับ เดินสายไฟขึ้นมาหาเบรกเกอร์ขนาด สามสิบ แอมป์นะครับผม ตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ไฟ เอ ซี อยู่นะครับ ยังไม่ได้ปรับเปลี่ยนเป็นเบรกเกอร์ไฟ DC จากนั้นเดินสายไฟขึ้นมาอีกนิดนึง มาหาตัวโมดูลต่ำต่อเต็มตัดครับผม แล้วก็มีนาฬิกาบอกเวลานะครับผม จากโมดูลต่ำต่อเต็มตัดนะครับ เดินสายไฟขึ้นมาหาตัว charger ขนาด สามสิบ แอมป์นะครับ ตัวนี้มีหน้าที่แค่จ่ายโหลดอย่างเดียวนะครับผม ผมไม่ได้นำมาชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ต่อผ่าน terminal นะครับ เดินสายไฟมาต่อโหลดเป็นทำที่ชาร์จมือถือนะครับผม จากนั้นเราก็มีพัดลมขนาด สิบ นิ้ว ระบบ สิบสอง โวลต์นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นอินเวอร์เตอร์ pure sine wave สิบสอง โวลต์นะครับผม เข้าหางปลาต่อสายตรงไปยังแบตเตอรี่เบอร์ สิบหก square mil นะครับ มีปลั๊กไฟนะครับผม มีอุปกรณ์เครื่องมือช่างนะครับ ประแจไขควงวัดไฟนะครับ ส่วนฝั่งแผง SOLAR CELL นะครับ ตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ขนาด สามสิบ แอมป์ ต่อผ่านที่วัดแอมป์วัดโวลต์ แล้วก็วัดวัตต์นะครับผม ตัวนี้บอกละเอียดนะครับผม บอกละเอียดดี ก็จากตัววัดแอมป์วัดโวลต์วัดวัตต์ก็ต่อผ่านขึ้นมา เข้าตัวโมดูลต่ำต่อเต็มตัดนะครับ เดี๋ยวจะพามาชมแผง SOLAR CELL ที่เรานำมาใช้งานนะครับ ของผมเป็นระบบแผง SOLAR CELL สิบแปด โวลต์นะครับผม หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ ตัวนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์นี้ผมมีสองแผงด้านล่างที่วางอยู่นะครับผม แล้วก็มีอยู่บนหลังคาอีก หนึ่งร้อยหกสิบ วัตต์นะครับผม เป็นแผงระบบ สิบแปด โวลต์นะ ตัวที่ หนึ่งร้อยหกสิบ วัตต์อยู่บนหลังคาก็จะมีแผงเล็กขนาด สามสิบ วัตต์ สองแผงนะครับ แล้วก็มีแผง สิบแปด โวลต์ หนึ่งร้อย วัตต์อีกหนึ่งแผงนะครับ อยู่บนหลังคา เดี๋ยวพามาชม nameplate นะครับ nameplate ใต้แผงนะครับ นี่ครับตัวนี้ ก็ตามนี้เลยนะครับผมนี่คือ nameplate ของแผงโซล่าเซลล์ สิบแปด โวลต์ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ครับก็มี การรีวิวเพียงคร่าวๆไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับท่านที่สนใจ นะครับ ขอขอจบการรีวิวนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณที่รับชมนะครับ กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม